เธอแค่อยากจะใส่ chrome heart เธอไม่ได้สนใจโอมฮอร์เธอคงงานแต่แปดโมงเช้าฉันยังไม่ได้นอนเลยฉันยังไม่ได้นอนเลยเธอคนใดเธอคนที่ดี เพราะคงไม่มีวิธี หายใจทั้งหมดที่มีก็คงได้แค่มองเธอฉันคงได้แค่มองเธอ It's alright baby It's alright baby It's alright ฉันเข้าใจ baby ฉันเข้าใจ
ก็หลังจากเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมวัดค่ากราฟแต่ละตู้วัดเฟสวัดความถี่ต่างๆ ว่าสมบูรณ์ครบถ้วนไหมพร้อมที่จะออกสู่หน้างานไหมทุกครั้งเวลาเราไปหน้างานเราจะได้แบบว่าลดปัญหานะครับลดเวลาสามารถแก้ปัญหาได้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะถึงหน้างานอะไรประมาณนี้
ดู smart ยังไงบ้างครับว่ามันสมบูรณ์
ก็ คือปกติแล้วนะครับ ค่ากราฟของ Adamson ก็เราแค่ดูความถี่ว่าเอ๊ะความถี่ของแต่ละใบอ่ะมันเหมือนกันไหมมีความถี่ไหนที่ขาดหายไปบ้าง หรือมีเสียงแหลมขาดไหมโอเค mid high โอเคไหม mid low โอเคไหมนะครับแล้วก็ sub โอเคไหม phase ตรงกันไหมอะไรต่างๆสำหรับหนึ่ง unit แรกก็สมบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวไปเช็คกันต่อ
คืนนี้ไม่มีเธออยู่คืนนี้ไม่มีเธอให้กอดเลย ฉันยังคงฝันละเมออยู่ยังฝันว่ามีเธออยู่ข้างกัน ที่ชายทะเลเราเต้นกันท่ามกลางหมู่ดาว เที่ยวไปทุกที่ก็ตามประสาของหนุ่มสาวแท้จริงตัวเราน่ะไกล แต่ใจอยู่ใกล้นิดเดียว คอยคอยไป ช้าช้า
ตอนนี้นะครับสำหรับหน้างานครับเราได้ทำการ rigging ชุดระบบ Adamson แล้วนะครับที่เป็น CS Series นะครับก่อนจะปรับมุมกระจายลำโพงแล้วก็องศาแต่ละองศาใน pin lock นะครับเราได้ทำการมาวัดพื้นที่แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดนะครับลงไปในซอฟต์แวร์ Array Intelligence หรือว่า Adamson เอ ไอ ที่เป็นซอฟต์แวร์ใหม่ของทาง CS Series นะครับเพื่อที่จะให้หามุม coverage ที่ดีที่สุดของในสถานที่ที่นี้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะได้รายละเอียดว่าเราจะได้ปัก pin นะครับรูไหนบ้าง แต่ละลำโพงนะครับก็จะมีองศาลำโพงที่แตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าทุกๆใบเนี่ยก็จะ cover ในมุมกระจายองศาที่แตกต่างกันไป ก็พื้นที่ที่ coverage ก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ทุกอย่างนะครับก็เสร็จแล้วนะครับองศาพวกนี้ก็จะได้ตาม blueprint เลยนะครับเดี๋ยวมาดูการ rigging เบื้องต้นนะครับเป็นชุด rigging ของตัว Adamson CS Series กันนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับชุด rigging ของตัว ซี เอส เจ็ด นะครับไม่ค่อยเหมือนเพื่อนนะครับมีสีค่อนข้างเยอะแยะนะครับก็เพื่อให้ใช้งานง่ายนะครับในการ rigging ต่างๆ ซึ่งบางทีหน้างานเนี่ยเราอาจจะอยู่มุมมืดบ้างอะไรบ้าง ก็จะมีตัวเลขที่ประจำสีอยู่นะครับพอมุมกระจายองศาเราปรับถึงสีที่ต้องการหรือว่าปรับตัวเลขที่ต้องการแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราแค่ใช้ pin นะครับปักไปสีที่ตรงกันแบบนี้ก็จะช่วยให้การ rigging ง่ายขึ้นนะครับทุกๆใบแบบนี้ก็ทำค่อนข้างไวนะครับเพราะว่ามีสีประจำจุด แล้วก็มีองศาบอกประจำจุดที่ชัดเจนนะครับอันนี้เป็นระบบ rigging ของตัว ซี เอส เจ็ด นะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับเรายังต้องใช้ตัวเทปนะครับที่เป็นวัดเมตรว่า ตอนนี้ใบบนสุดของเรานะครับจะขึ้นไปสูงที่กี่เมตรนะครับ ค่าต่างๆนะครับก็จะอ้างอิงตามโปรแกรมซอฟต์แวร์ Array Intelligence นะครับของ Adamson ที่เป็นซอฟต์แวร์ใหม่ที่ใช้ control สำหรับ CS Series โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ ผมก็ยังมีตัวเลเซอร์นะครับ inclinometer ที่จะคอย double check ว่าองศาของ Line Array ชุดนี้นะครับทุกใบเนี่ยก้มเท่าไหร่เงยเท่าไหร่ ก็เราจะมีเลเซอร์นะครับติดจุดบนสุดของตัว frame ของตัว subwoofer ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราจะอ่านค่าองศาที่ออกมาผ่านทางตัวนี้นะครับ ค่าตรงนี้นะครับก็อ้างอิงตามซอฟต์แวร์ Array Intelligence หรือว่า Adamson เอ ไอ ที่เป็นซอฟต์แวร์ใหม่นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ rigging เสร็จไปหนึ่งข้างแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปทำอีกข้างก่อนนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเอาลำโพงทุกใบนะครับขึ้นไปแล้วก็เดี๋ยวลองฟังเสียงกันนะครับ แล้วก็มาเทียบกับผลลัพธ์ในซอฟต์แวร์ว่าตรงกันไหมนะครับ หลังจากนั้นก็อาจจะปรับหน้างานเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวต้องดูสถานที่หน้างานก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานต่อก่อนนะครับ
สายลมที่ผ่านผ่านมายามเย็นที่
นอกจากเวทีด้านนอกนะครับ วันนี้นะครับเรายังมีโซนที่เป็น after party ด้วยนะครับ ก็ทั้งหมดก็ใช้ Adamson ทั้งระบบเลยนะครับ ในส่วนของโซนด้านในนะครับ ตัว main หลักนะครับ เราใช้เป็น ซี เอส สิบ พี นะครับ มีขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็น CS Series เหมือนกันนะครับ ใช้คู่กับ Subwoofer ซี เอส หนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ จาก Adamson เหมือนกัน ใช้ Subwoofer ทั้งหมด สี่ ใบนะครับ อยู่ด้านใน หลังจากนั้นมี delay ลำโพงเสริมด้านหลังห้องนิดนึงนะครับ เป็น ซี เอส เจ็ด พี นะครับ ตั้งขาลำโพงอยู่ สอง ใบเหมือนกัน เพื่อที่จะเก็บมุม coverage ในด้านหลังห้องนะครับ ซึ่ง CS Series นะครับ เป็นซีรีส์ใหม่จากทาง Adamson ที่ผลิตเองนะครับ จะมี Amplifier ที่ built in ในตัวนะครับ การที่มี amp ที่สามารถ control แยกแต่ละตัวแยกกันได้อิสระเนี่ย สามารถทำให้ processing ได้ flexible มากขึ้นนะครับ หลังจากที่เรา set up ทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นในส่วนของ part tuning แล้วก็ commissioning ระบบนะครับ ก็วันนี้นะครับเราใช้ตัวที่เป็นลำโพง line source แล้วก็ต่อกันอยู่ข้างละ หก ใบนะครับ แล้วก็มี subwoofer ซี เอส หนึ่งหนึ่งแปด ที่แขวนอยู่ข้างบนอยู่นะครับ ก็วันนี้ Smart นะครับก็มีส่วนช่วยในการ tuning ทำ time alignment สำหรับระบบทั้งหมดนะครับ ให้เป็นระบบเดียวกัน แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ Smart นะครับก็ยังช่วยดู coverage จากมุมกระจายองศาของลำโพงที่เราติดตั้งไปนะครับคำนวณผ่านซอฟต์แวร์ เอ ไอ ออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ Smart ดูว่าจากหน้าสุดนะครับ พื้นที่หน้าสุดของสถานที่ไปจนถึงหลังสุด ครอบคลุมเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเลเวลทั้งหมด ก็ผลออกมาก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ ก็ตกไปอยู่ในช่วงที่ หก ดี บี ก็ตามความคาดหมายนะครับ วันนี้นะครับวันโชว์แล้วนะครับ หลังจากเมื่อวานนะครับที่เราได้ติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับทำการ tuning แล้วก็ทำการใช้งานจริงนะครับ รอบ run through นะครับ แล้วก็พบปัญหานิดหน่อยนะครับ ก็คือมุมกระจายองศาของแต่ละลำโพงนะครับ ยังปรับจูนไม่ดีพอนะครับ ก็ทั้งนี้นะครับเราก็ได้ทำการพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือพี่อู๋ฟอร์ดเฮานะครับ ก็feedback กันว่าอยากได้ความถี่ที่ตรงไหนเพิ่มนะครับ อย่างเช่นซับวูเฟอร์ก็มีการเพิ่มขึ้นมาข้างละหนึ่งใบนะครับ นอกเหนือจากนั้นเรายังปรับทางองศา ของตัว Line Array ใหม่อีกด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้มัน coverage เฉลี่ยในพื้นที่ดีขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปรับจูนกันไปวันนี้แล้วก็เดี๋ยวก็พร้อมทำงานแล้ว ในส่วนของด้านในนะครับ มีซับวูเฟอร์นะครับมาเสริมอีก สอง ใบนะครับ ก็ย้ายจากข้างในมาข้างนอก แล้วก็เอาชุดใหม่นะครับ มาเสริมซับวูเฟอร์ข้างในอีก สอง ใบนะครับ tuning ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ทุกอย่างก็เรียบร้อยพร้อมโชว์นะครับ ในส่วนของอื่นๆนะครับเดี๋ยวผมพาไปคุยกับพี่อูผู้ดูแลงานนี้กันเลยนะครับผม
สวัสดีครับ อูนะครับ sound engineer ของ YOUNGOHM นะครับ งานวันนี้เป็นงานเปิดอัลบั้มของ YOUNGOHM ครับ อัลบั้มที่ สาม ชื่อว่าไฟกลางคืนครับ ตั้งแต่งานที่แล้วอัลบั้มที่ที่สองอะ YOUNGOHM ได้จัดปาร์ตี้ listening ที่บนดาดฟ้าไปแล้ว งานนี้ก็เลยมาแบบลงริมแม่น้ำบ้าง ก็เลยเลือกเป็นที่นี่ครับ ได้ feel บรรยากาศในเมือง แล้วก็มองเห็นไฟตอนกลางคืนในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เลือก Adamson เพราะว่า งานนี้ครับต้องการคุณภาพจากไฟล์ master ครับ ที่ส่งให้ถึงผู้คนนะครับ ก็เลยปรึกษากับทาง Sonos ว่าเราจะใช้ระบบยังไงได้บ้าง เพื่อให้แบบเสียงที่มันออกมาได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ ก็ได้มาเป็นเซตนี้ครับ ทางข้างในและข้างนอก และก็เติม fill ตาม ทรงต่างๆครับ
ต่างกันนะครับกับตอนที่งานของโรงเรียนวันนั้น
อ๋อ รู้สึกต่างครับ เพราะว่าวันนี้เป็น outdoor แต่วันงานวันนั้นเป็นพออยู่ในโดมแล้วมันแอบจะฟัง ลำบากนิดนึงครับ แต่ว่าอันเนี้ยได้ประสิทธิภาพของ Adamson แบบเต็มที่เลยครับ แล้วก็ จำนวนที่ลำโพงเยอะกับ สถานที่ที่แบบค่อนข้างโอเคครับ มันได้คุณภาพที่ครบทุกย่านเลยครับ วันนี้นะครับใช้มิกเซอร์เป็น allenandheath dLive ครับ แล้วก็ Playback ไฟล์ Master ครับ ผ่าน Direct Out เป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ออกที่ลำโพงส่วนวงแจ๊สนะครับ มีเป็น ไมค์ Earthworks ที่กลองครับ พอได้ใช้ Direct Out แล้วครับ เมื่อคืน Run Through เป็นอนาล็อกปกติ แล้วว่าวันนี้ได้ Direct Out มาเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกว่าต่างมากเลยครับ ความคมชัดแล้วก็น้ำหนัก ที่ที่ต้องการเนี่ยแหละจากเมื่อคืนพอวันนี้พอเป็น Direct Out แล้วรู้สึกว่าเสียงดีขึ้นแบบทุกคนที่เกี่ยวข้องมาฟังแล้วก็เห็นผลครับ เร็วๆนี้จะมีวิดีโอ long play ของงานนี้ครับ ไปให้ฟังไป long play ในอัลบั้มก็ฝากอัลบั้มด้วยนะครับ แล้วก็ฝาก YOUNGOHM ที่ไปเล่นทุกที่ด้วยครับ
สวัสดีครับ YOUNGOHM ครับผมวันนี้เป็น Listening Party นะครับเป็นแล้วก็เป็นงานเปิดตัวอัลบั้มใหม่ของผมด้วยนะอัลบั้มไฟกลางคืนครับผมอัลบั้มนี้คอนเซปต์ก็คือเขียนจากชีวิตช่วงกลางคืนของผมนะที่เป็นคนกลางคืนเนาะใช้ชีวิตกลางคืน เล่นคอนเสิร์ตกลางคืน แล้วก็ได้พบเจอเรื่องราวมากมายในตอนกลางคืน เป็นคนชอบตอนกลางคืนนะครับไม่ชอบนอนชอบนอนเช้า การ ปล่อยเพลงของผมมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะในชีวิตผมแล้วผมก็ รู้สึกว่าการที่เราได้ปล่อยอัลบั้มสักทีหนึ่งเราไม่ได้ปล่อยทุกวันเนาะไม่ได้ปล่อยทุกปี มันก็เป็นการเฉลิมฉลองให้กับการที่เราได้ทำงานเสร็จสิ้น แล้วก็ เชิญเพื่อนๆคนรู้จักทุกคนที่เราอยากเจอที่เรามีมิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะชวนมาฟังอัลบั้มใหม่ด้วยกันฮะก็ฝากด้วยครับอัลบั้มไฟกลางคืนนะฮะอัลบั้มที่สามใจ YOUNGOHM แล้วนะครับ ฝากทุกคนติดตามแล้วก็ฝาก support ด้วยครับผม
I need you now. I really need you right now.
แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจ เธอดึงมือฉันขึ้นมาเพื่อผลักฉันลงไป